อย่างโยที่สุราษฎร์ธานีนะครับมีการประชุมวิชาการความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยวการเกษตรและอุตสาหกรรมท่านชีวภาพครั้งที่สองนะครับเพื่อสร้างโอกาสในการพัฒนาต่อยอดรวมถึงเผยแพร่องค์ความรู้และนวัตกรรมครับ โดยที่โรงแรมวังใต้สุราษฎร์ธานีนะครับนายบรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในการประชุมวิชาการดังกล่าวนะครับโดยมีรองศาสตราจารย์สุชาดาทิพย์พิมลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการผู้บริหารบุคลากรนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมนะครับ
ค่ะกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเพื่อสร้างโอกาสในการพัฒนาต่อยอดและการบูรณาการการศึกษาวิจัยรวมไปถึงการเผยแพร่องค์ความรู้และนวัตกรรมซึ่งในปีนี้ค่ะเขาได้มีการกำหนดรูปแบบงานที่เน้นในด้าน Wellness and Aging Society นะคะก็เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการบูรณาการรวมกับทุกภาคส่วนซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและการสังคมที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยมุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางกายและก็ใจมากยิ่งขึ้นรวมทางเพิ่มความตระหนักให้เกิดการวางแผนเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนชุมชนท้องถิ่นรวมทางได้นำองค์ความรู้ไปสู่การต่อยอดและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆในภาคอุตสาหกรรมต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะ
ครับก็มีพิธีลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมอเวียเกตรุราชนะครับกับหน่วยงานในเครือข่ายนะครับนะได้แก่สำนักบริการวิชาการและการสถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บูธนิทรรศการจากน้องๆนักศึกษาของมอเวียเกตสุราษฎร์นะครับกิจกรรมเสวนาในหัวข้อความปลอดภัยชะลอชราชีวามีทุกข์นะครับและก็หัวข้อยกระดับโรงงานสู่สังคมคาร์บอนเป็นทุนเป็นต้นนะครับนี่คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับนะ
อืม ค่ะ